ฟังเสียง กลับให้มันสุกใช่ไหมไหมครับ
เมื่อกี้กินแล้ว
เออ ลักกี้แอบกินของหนู อ่าน้องมาเวลทำอะไรทอดไข่ดาวใช่ไหมลูก
ใช่ทอดไข่ดาวไว้ให้คนกิน
ทอดไข่ดาวก่อน โอเค อ่ะหนูแกะได้ไหม หนูแกะได้ไหม
ไม่ได้
มาหนูแกะให้ อ่ะแกะ แกะได้ไหม
ได้ คุณ
มา
จะขอโทษไข่ดาว
มาทอดไข่ดาว นะ
กินไม่ได้
มา เดี๋ยวเดี๋ยวลุงแกะก่อน อ่ะหนูเทผงใส่ก่อน
แล้ว
เทผงใส่ เอาน้องมาเวลสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
พี่มิเกลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะลูก มามาเดี๋ยวลุงเทใส่ เทใส่ ลงยากนี่ลงแล้วลงแล้วฟังเสียงฟังเสียง
ทอดทอดทอดมานี่มาเดี๋ยวพี่ทอดให้
ทอดทอด อ่ะ ลองทอดสิ
มันเสียงไม่ยิงเลยอ่ะ
อ่ะพี่กำลังทอด
นี่มันต้องได้แบบนี้ด้วย
กลับกลับให้มันสุกใช่ไหม กลับไปกลับมา
กลับกลับให้มันสุกให้ถูกได้
โอเค อ่ะ
สุกแล้วอย่าอีกหนึ่งชั่วโม
น้องมาเวลเป็นคนซื้อน้องมาเวลเป็นคนชิม
ง อย่าอีกชั่วโมงนึงใกล้จะเสร็จแล้ว
ชิมไข่ทอด
นี่นี่นะคะเดี๋ยว
อะไรอะลูก
หก
ไหนไหน
แล้
เสียงในปากอ่ะ
ว เดี๋ยวเปิดปาก
ดังเปล่า
เสร็จแล้วมา
เอาแอร์ของพี่เสร็จแล้ว
มาเดี๋ยวแม่ค้าทำให้
อ่าเดี๋ยวพี่ใส่ให้ใส่ลูก
แล้ว
อ่าอ่ะลูก
ทำด้วย
อ่ะลูกอ่าแม่ค้าขายให้แล้วหนูไปล้างมือด้วยนะ
แม่ค้าต้องล้างมือก่อน
ลองชิมซิอร่อยไหม ชิมสิลูก มันเหมือนไข่จริงๆเลยนะตรงกลางอะเนาะ
ไม่ได้
ยังไงบ้างครับ
มานี่มาเดี๋ยวพี่ทำให้
อืม
จะได้
อร่อยไหมลูก
เกิด
อร่อยใช่ไหมครับ
ใครกินหมดแล้ว
โอ้น้องมาเวลกินหมดละอร่อยใช่ไหมครับ
เมื่อกี้กินแล้ว
เออลักกี้กินลักกี้กินของหนูเหรอ <laughs> ลักกี้แอบกินของหนู
ป๊าป๊าเมื่อกี้มันนอนอ่ะ เมื่อกี้ก็กินเลย
อ่าพี่มิเกลแกะแล้วอันนี้อีกอันหนึ่ง
แต่
อ่ะป๊าป๊ามาแกะให้หน่อยได้ไหมมาเวลอร่อยไหมครับ
ไอ้จอย
อร่อยอร่อยทำเยี่ยมก่อน เยี่ยมก่อน
ไม่มีใครดูเลย
เยี่ยม นี่นี่นี่ดูพี่มิเกลใส่อันนี้เขาเรียก เอ่อเกล็ดป๊อปแปะ แล้วถ้าเราใส่ไปมันก็จะเหมือนเสียงน้ำมันทอดใช่ไหมลูก อ่ะป๊าป๊าแกะให้หน่อย
กินก่อน วู
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารอฟังเสียง
เฮ้ย มันยังไงกัน
มาเวลเดี๋ยวเรารอฟังเสียงน้ำมันมันตักแจ๊กตักแจ๊ก
ทำมันหรอก
ไหนลองฟังเสียง เฮ้ยได้ยินเสียงด้วยหนูทอดให้น้องน้องรอกินอีกอันหนึ่ง ยังไงลูกมาเวล
เออ
อร่อยครับ ตะเก้ยังไงอร่อยไหม ตะเก้ อร่อยไหม ไหน
หนูกินบักกี้
ไหนไหนฟังเสียงฟังเสียง
อะไร
อุ้ยเสียง เสียงป๊อแป๊ะมากเลย
น้ำมัน อื
อ่ะเดี๋ยวลุงบีบให้
แกะลูกกิน
เดี๋ยวลุงบีบ
เดี๋ยวหนูมาแกะ
เอ้ยลงแล้วลงแล้ว
นี่นี่นี่เดี๋ยวแม่ค้าทอดก่อน แม่ค้าทอดเหรอ
แม่ค้าทอดให้ลูกค้า
อ๋ออันนี้มันจะแบบ ดีดีสุด
นี่น้องกำลังทอดพี่ไว้ น้องกำลังทอดไข่
กินอะไรกันเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
กินอะไร
มีหน้าสามเหลี่ยมมาด้วย กินอะไรคะ ทอดอะไรไหมคะนี่ลูกค้ามาแล้ว
โอ้โห ทำไมมันหอม
อ๋อทอดไข่
โอ้อันนี้มีอะไร
กินจังเลย
อะไร อันนี้หัวม่วงเอาหัวม่วงก็มาแจม
เอ้ย
ฟังเสียง
ไข่ดาวต่อ
อ่ะเอาไหมคะให้ใครกิน
อย่าพูดนะคะแล้วเดี๋ยวอ่ะอ๋อ
ครับแม่
ให้ผู้คุมคนที่ตัวโต
ครับแม่
กินก่อน
อยากตายไหม
เฮ้ย
นี่ค่ะ
ฮ่า ไหนไหนพี่ไบร์ทจะกินยังไงอ่ะใส่หน้ากากก่อน ฮะ
เขาไม่ใช่พี่ไม้
อ่ะเปิดเผยหน้าตาหน่อยสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับอร่อยไหมพี่ไบร์ท
เดี๋ยวเขาดูหน่อยอ่ะ
มาเปิดหน้าหน่อย นี่พี่ไบร์ทตึง อ่าตึงนี่น้องมาเวล
คู่นะคะอ๋อ
<laughs> กินยังไงกินยังไงจ๊ะ เปิดหน้ากากสิ เออ อร่อยไหมพี่ไบร์ท
ไม่อะนะ
เอ้าอันนี้กินยังไง อ่าเปิดหน้ากากกิน ไหนไหนหนูลองฟังเสียง อ่าหนูทอดอีกอันหนึ่ง
แกะอ่ะเดี๋ยวลูกแกะ
อ่าเดี๋ยวพี่มิเกลทอดให้ลูก
อ่ะฉันเปิด
ไหนไหนไหน
หนูกินน้ำมัน
กินน้ำมันกินน้ำมันดังๆป๊อแป๊ะใช่ไหมครับ
ใช่
ไหนไหนลุงฟังเสียง
อ๋อ พี่ไม้ มา ป๊าป๊าเก็บปะแปะมานะคะปะแปะ
เขาเรียกว่าเสียงอะไรนะลูก
เก็บปะเป๊ะ